หลัก 7 สะหวันนะเขต โจโจ้พามากินเฝอน้ำตกพี่น้อง สั่งแล้วบ่ บ่ สั่งละ
น้ำตกถ้วยสองถ้วย
สองถ้วย อ๋อ กระดูกควาย
แม่น ดูกควาย สั่งซี้นเปื่อย
โจโจ้เพิ่นมาพามากินนี่ เพิ่นเป็นเจ้าถิ่นเด้
ฮ้านดัง ฮ้านดังหลัก 8
ฮ้านดังหลัก 8 แล้วบ่นี่
มากินตลอด มื้อนี้ได้มากินนำกันมื้อนี้ จัดไป
ยานกองครบแล้ว โอ้ เนื้อขาลาย ลูกชิ้นผักเป็นแก๊สเลยเนาะพี่น้องเนาะ คนไทยเนาะ หลัก 7 หลัก 7 อาหารมันก็ขายอาหารตามสั่งเลยเนาะ
แม่นมีครับ
บุญมีอาหารตามสั่งพี่น้องเอ้ย โต๊ะตั้งเพิ่นก็บ่หลาย ประมาณเจ็ดแปดโต๊ะนี่แหละ ตอนนี้ก็เวลา 3 โมง 3 โมงแลงเนาะ มีการจ่ายเงินผ่านทุกๆธนาคารเนาะ ธนาคาร ธนาคารวันปี ธนาคารการค้า
ดูกมันนะขายบ่
กระดูกบ่
เออ
เออ บ่ได้ขาย
เออ
มึงจะเอาไปยังกระดูก
บ่เห็น กินแต่ฮ้านอื่น วันนี้ลองมากินฮ้านนี้เนาะ แต่เฮาก็ขาประจำเพิ่น
โอ้
แต่ว่ายังบ่ได้มากินนำกัน กินแต่แถวพุ้น เพราะว่าย้ายมาพี้แล้วเด้พี่น้อง มีแต่เพิ่นแล้วนี่ยังบ่ได้ย้ายมาหา ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้พบพ้อกันดน
ดนแล้วบ่ได้มาถ่ายคลิปนำกันพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมาหามื้อนี้ มาเล่นนำ อยู่พี้ละ แถวหลัก 7 หลัก 8 พี้ละ ย้ายมาพี้ละ มีแต่เพิ่นยังอยู่หม่องเก่า มื้อนี้พาเพิ่นมากิน
ร้านประจำเพิ่น
ร้านประจำ เฝอซี้นเปื่อยพี่น้อง ซีนเปื่อย ซีนเปื่อยอาหารตามสั่งครบเบิดอยู่นี่ อาหารประจำเนาะพี่น้อง
เขตละเก็ตฮูดีเนาะหานเนาะละเก็ตละแป้นฮูดีหาน
แม่น เฟือน้ำตกเด้อพี่น้องเฟือน้ำตก น้ำตกซีนเปื่อยแซ่บๆมา อันนี้ครับ สวยแล้วเนาะ
บ่ได้ช่วยอะไรสิค่ำบ่าย2บ่าย3นะ
กะปิคือเก่า
เบิ่งชิมก่อน
บ่มีบักทั่วเนาะนาง ทั่วบ่มีแล้ว
อ๋อเนื้อเปื่อยเน้นๆเลยพี่น้องเลย
คันมาช่วง11 โมงนี่แม่น คนเต็มพี่น้อง คนเต็ม โต๊ะเพิ่นเต็มไปเลย คันมาช่วง11 โมง คนจะหลายเนาะมีพนักงานนักเรียน อันนี้เข้ามาช่วงแรกนะ ช่วง3 โมง เพราะเมื่อวานนี้มีสร้างสรรค์หน่อยหนึ่ง <laughs> หากระฟื้น
หากระพื้นพี่น้องเลย กินไปได้ก็จนเหย้าเนาะคนนะ
ผัดข้าวราดหน้ามุกม่วน เพื่อไปเก่าเอาไปว่าลูกซ้ายให้ยาว แม่เชื่อแน่เหรอ กระป๋องนึงทำอะไรแล้ว เออ เปรี้ยวกับเผลอถุงหนึ่ง แม่ สำคัญนะรวมหมดนะ
โอ้รสชาติแน่นอนพี่น้องเลย มา
เฟือน้ำตก นุ่มๆ
พี่น้อง หอม
ช่วงนั้นมันคนหลานช่วงเที่ยง
ช่วงเที่ยงเนาะ
พนักงานเต็มพี่น้อง ตามราคา มีแบบข้าวขาหมู 20,000นะ ขาหมู 20,000ผักกะเพรา 20,000คือเฟือน้ำตกนี่ 17,000พี่น้อง ตะกี้15อันนี้ 17,000 ขึ้นแล้วเป็น 17,000
ขึ้น 2,000 กีบ เสียงลูกเจ้าของห้านให้
จะกินขนม <laughs> ชิ้นเปื่อย ออกจากหม้อมันไหม ชิ้นเปื่อยชิ้นสดหมูกรอบ แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง ไม่มักชิ้นเปื่อย น้ำตกชิ้นเปื่อยเป็น
เนื้อลายก็มี นี่บอกเนื้อลายเขา
นั่นอะไร มาอยู่หลักเจ็ด ปลูกผักเองพี่น้อง อยู่หน้าห้องเดี๋ยวมันง่ายก่อน ให้เพื่อนมารีวิวให้เพิ่ง ปลูกเองธรรมชาติ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใช่หยัง แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้สั่งพี่น้อง ช่วงนี้กับคนบ่หลาย ตอนสวยแล้วโห ได้ยืนห้า
อาหารเพิ่นขายดีเนาะ
พูดเป็นด้าน้ำ สวรรณเขตแถวหลักแปดหูดีพี่น้อง เฟือน้ำตกสิ้นเปื่อย ห่มขาม
อาหารบุญมีอาหารตามสั่ง
จะมีห่มขาม ข้างๆ ข้าวขาหมู จำง่ายพี่น้องมันให้หลาย จานมวนไปละ
มาละมาละ มารีวิวกินข้าวขาหมูน้อย
กินขาหมูบ้างอันนี้ กินเฟอร์ให้ช่วง
นับตลอดพี่น้องโอ้เดี๋ยวช่วงนะ
ชิ้นเปื่อยนะ ชิ้นนะ ไรเดอร์ บูเพนด้า
คันได้ย้ายมาอยู่พี่ก็ คือจะได้กินครบทุกเมนูเลยอยู่ห้างนี่ ว่าแท้เลย คันได้ย้ายมาว่ะ
เพิ่นฟังเบิ้งเวียกเพิ่น กะเพราหมูกรอบพิเศษ25อัดซีดเลยพี่น้อง หลักเจ็ดหลักแปดรถหลายคือเก่าพี่น้อง คืออยู่นาเซงคือเก่า <laughs> เนื้อเปื่อยเลยพี่น้อง เปื่อยงัวแล้วพี่น้องเป็นดูกโค้ยเลย ต้มมาแต่เช้าจน
ตุนมาเนาะ
แบบเอามีด บนห้าซอยนะรูมออกเลย
โอ้โอ้โอ้
FC ทางสวรรณเขตมาลองมาแล้วพี่น้อง บางคนต้องหู้ เฟอ น้ำตกแถวนี้ ถ้าอยู่สวรรค์หู้ดี
น้ำนี่เข้มข้นดีพี่น้องเลย หมดเลยหมดถ้วยเลย
มากินในร้านแซ่บเขา มันได้มากินคนเดียว ส่งผมไปเพื่อนๆมันหลับเมื่อแน่มากป่ะ
กินหมดถ้วยแล้วมันกิน
เบิ้ลเลยคนบักหลาย เขานั่งกินผู้เดียวเขาแน่มึง คู่ถ้วยเลย
เกียว ว่า เมื่อกี้เอากินอย่างเดียว
เขาลาเขาซ้ำ
เขาต้องสิอายเขา ไม่ต้องอายเขา ครับพี่น้องเลย น้ำซุปเพิ่นเข้มข้นดี ปรุงกันน้อยเดียวนึงปรุง ก็ตาปรุงนี่มีน้ำเพชรครับน้ำตาลลงเยอะ บีบมะนาวแล้วก็แล้ว
เบิดพี่น้อง เบิดคักเบิดแน่ เพื่อนน่ะกินเบิดก้อนเฮาตลอด แต่เบิดแต่เครื่อง น้ำเพิ่นบ่เบิด เอาเมื่อคืนนี้ ตำฟองสีทอง วันนี้ตำน้ำลาย
เอาลาพี่แล้วน้อง
โบคักพี่น้องมีแต่ว่า ฝากคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฝากคือเก่าฝาก บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่ความฝากคือเก่าพี่น้อง มาฮอดมาต้อนกับมีแต่อยู่แนวกินนี่แหละให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะมีแต่ว่าฟังเบิ่งเนาะคันเพิ่นได้ย้ายมากะสิมา กินให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
จะมารีวิว
ต่อไปจะมันข้าวขาหมูเนาะพี่น้อง
กินจนจะครบเมนูในกระดาษเลยนะ
แม่น ขาหมูเพิ่นเฮ็ดบักใหญ่พี่น้อง ซื้อกลับบ้านก็ได้กินอย่างนี้ก็ได้พี่น้อง ราคา เท่ากันพี่น้อง20,000เท่ากันอ่ะคลิปนี้กับบุญอย่างไรฝากคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราว่าสิ มีเมนูอย่างให้พี่น้องเบิ่งเนาะช่วงนี้กะคือว่าแหละยุ่งยากอยู่ไกลกันเนาะพี่น้องเนาะก็ไกลกันเติบจากสวรรณเขต มีแต่ว่า ขอบใจเด้อ พบพ่อคลิปใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดี
บายทุกคน